ต่อให้ร่ำรวยไม่ได้แปลว่าชีวิตจะมีความสุขครับ มีกี่คนในที่นี้ครับที่คุณให้ความหมายว่าถ้าเกิดว่ารวยแล้วจะมีความสุข หรือถ้าเกิดว่าจนแล้วจะมีความสุขสองคำถามนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคือคนหนึ่งที่อยากจะค้นหาคำตอบแล้วก็อยากจะอัปเกรดตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่ง ดูคลิปนี้ให้จบครับ ผมได้มีโอกาสอยู่กับบรรดามหาเศรษฐีนะครับ หรือคนระดับ100 ล้านขึ้นไป ผมได้ใช้ชีวิตได้เป็นลูกน้องเขาได้ทำงานอยู่ร่วมฟังวิธีคิด ดูว่าเขาคิดอะไร แก้ปัญหาแบบไหน และเขามี mindset อย่างไร และผมค้นพบว่าก่อนที่เขาจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย เขามีสิ่งหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงเลย และก็ไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้ นั่นก็คือก่อนที่เขาจะร่ำรวย เขาจะต้องมีความรู้สึกร่ำรวยมาก่อนซุบฮานัลลอฮ์คือเราเข้าใจว่าเราจะต้องมี moment หรือ feeling หรือความรู้สึกว่าเราจะต้องมีเงินก่อนเราถึงจะคิดว่าตัวเองรวย จะคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จจริงๆมันไม่ใช่เลยครับ เขาบอกว่าตอนที่เขาอยู่บ้านหลังเล็กๆ เขามีเงินน้อยหรือรถคันเก่าๆ เขาบอกว่าณ moment นั้นเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจนเลย เขาไม่ได้รู้สึกว่า เขาไม่พอใจกับสิ่งที่เขามี เขาอยู่บ้านเล็กๆ เขารู้สึกสำนึกรู้คุณมาก เขารู้สึกชูโกและก็ขอบคุณที่เขาอย่างน้อยเขาก็มีบ้านอยู่อะ และเขาก็ไม่ได้โทษบ้านหลังนั้น ไม่ได้โทษชีวิตไม่ได้อะไรเลย เขา happy มากๆ และเขาก็เทียบว่าเฮ้ย อย่างน้อยยังมีใครหลายคนที่เขาลำบากไม่มีที่ซุกหัวนอน นอนอยู่ใต้สะพานลอย ตอนที่เขาขับรถเก่าๆ เขารู้สึกว่าโอ้โหอย่างน้อยนี่แหละคือรถของฉัน ฉันรักรถคันนี้มาก ฉันพอใจ ฉันมีความสุขกับการได้ขับรถคันนี้ ตอนที่เขามีเงินน้อยเขารู้สึกว่าอย่างก็ไม่เป็นไร เขามีแค่นี้เขาก็ได้ใช้แค่นี้ ท่ามกลางใครหลายๆคนยังไม่มีเงินเลย หาเช้ากินค่ำแต่เขาก็ยังคงมีเงินใช้ยังคงโอเคใช้ชีวิต ตามปกติได้ นั่นแหละคือความมั่งคั่งที่แท้จริง นั่นแหละคือความร่ำรวยที่แท้จริงครับ นั่นหมายความว่าความร่ำรวยที่แท้จริง มันไม่ได้ ถูกตัดสินกันที่วัตถุครับ มีบ้านหลังใหญ่เหรอ มีเงินเยอะเหรอ มีตำแหน่งใหญ่โตเหรอ ไม่ครับ แต่ความร่ำรวยที่แท้จริงคือ ความร่ำรวยที่ออกมาจากข้างในของเราครับซุบฮานัลลอฮ์การที่เราสำนึกรู้คุณการที่เราชูกูรกับอัลลอฮ์ต่างหาก และนั่นแหละครับที่อัลลอฮ์บอกว่าละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม เมื่อไรที่เจ้าขอบคุณฉันจะเพิ่มพูนให้แก่เจ้า การขอบคุณคือการที่เราสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เรามี แล้วหลังจากนั้นเมื่อไหร่ที่เราขอบคุณเยอะๆละอาซีดันนะกุมอัลลอฮ์บอกละอาซีดันนะกุมแปลว่าอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้กับเรา นั่นหมายความว่าต่อให้วันหนึ่งเราดูเหมือนจะมั่งคั่งร่ำรวยและมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราไม่มีความสุข คุณเห็นไหมครับ สาเหตุเกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากการที่เขาเนี่ยไม่ได้พอใจกับสิ่งที่เขามี ความร่ำรวยไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเลยในทางกลับกันบางคนไม่ได้รวยล้นฟ้าไม่ได้มีอะไรมากมายแต่เขามีความสุขนั่นแหละคือคนรวยที่แท้จริง สำหรับผมนะครับผมให้ความหมายที่แท้จริงกับสิ่งนี้ต่างหากดังนั้นใครก็ตามนะครับถ้าอยากจะร่ำรวยมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้อย่าไปยึดติดกับวัตถุเลยครับและอินชาอัลลอฮ์เมื่อไหร่ที่คุณขอบคุณมากพออัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้กับคุณถ้าคุณอยากได้บ้านหลังใหญ่จงขอบคุณบ้านที่คุณอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีเงินมากมายจงขอบคุณเงินที่อยู่ในกระเป๋าของคุณให้มากพอเงินที่อยู่ในบัญชีของคุณให้มากพอนี่คือความลับขั้นเทพเลยนะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้รถคันใหม่ขอบคุณรถคันเก่าๆที่คุณใช้มาหลายปีคันนี้ก่อนอยากได้เสื้อใหม่ขอบคุณเสื้อทุกตัวที่อยู่ในตู้ ของคุณให้มากพอ เมื่อไหร่ที่คุณอยากได้สิ่งใหม่ๆที่มันมากกว่าเดิมจงขอบคุณในสิ่งที่มีให้มากพอและเราจะทดแทนครับนี่คือความหมายความมั่งคั่งที่แท้จริงฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้กับใครหลายๆคนให้เขามาดูคลิปนี้เพื่อให้เขาได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของความมั่งคั่งในแบบฉบับที่ถูกต้อง และหวังว่าพวกเขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านการดูคลิปนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ